สวัสดีครับกดเสาเข็มครับ วันนี้เรามาลงเสาเข็มกันนะครับผมยังไม่ได้กดเสาเข็มนะครับวันนี้มาลงเสาเข็มเตรียมความพร้อมนะครับ ก่อสร้างคอนโดมิเนียม สองก้อนนะครับที่ศรีนครินทร์ซอยสี่สิบสองครับ นะครับบรรยากาศหน้างานครับ พื้นที่หน้างานก็อย่างนี้นะครับผม ถ้าฝนไม่ตกก็ ทำงาน ได้สะดวกครับ ไม่ติดขัด แต่ถ้าฝนตกมาก็งานเข้าครับ เมื่อวานนี้ได้ทำการเดินเครื่องจักร เดินกดเทสหมดแล้วครับเนี่ย ไม่ลงนะครับกดไม่จมนะครับ โอ้โหนะ เดินไปยันนู้นนะครับ สังเกตได้ร่มสีน้ำเงินนะครับ ไม่จมนะครับนี่ครับ ผมตัด ก็จะประมาณนี้ครับผมหลังจากเมื่อวานสถานการณ์หลังจากเมื่อวานนี้ครับ วันนี้ก็ลงเสาเข็มชิวๆไปครับ ผมลงเสาเข็มก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ